せーの。
สวัสดีครับคุณลิง คุณลิงสองตัวสามตัวสี่ตัว เปิดไม่ได้ อันนี้มันคือบ้านของเอวีปิโต้ใช่ไหม 5 กุมภาวันนี้เป็นวันแรกของการเข้าเรียน ฉันอยากไปเรียนมานานแล้ว ฉันจะกอดคริสแน่นๆ ถ้าเจอเขาคราวหน้า มีเด็กอายุเท่าฉันเยอะเลย เหมือนได้เดินเข้าไปในรายการโทรทัศน์หรืออะไรทำนองนั้น ฉันกลัวมากๆ ตอนที่ต้องแนะนำตัวหน้าชั้นเรียน แต่ฉันก็ยังตื่นเต้นสุดๆ ที่ได้อยู่ที่นั่น ฉันจะมีเพื่อนเยอะๆเลยล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะลองพยายามคุยกับพวกเขาดู 8 มกราฉันพยายามทำใจกล้าและไปคุยกับเด็กๆคนอื่น แต่ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลย การบ้านง่ายมาก ทั้งหมดเป็นสิ่งที่แม่สอนฉันมาแล้ว แต่ฉันว่าฉันคงไม่ควรตอบคำถามของคุณครูทุกข้อละมั้ง เด็กชายข้างหลังฉันพูดจาใจร้ายมาก มือฉันจะเหนียวเพราะเหงื่อออกเวลาที่ฉันตกใจ วันนี้มันแย่จริงๆ 10 กุมภาวันนี้ครูดุฉันเพราะฉันพกผ้าเช็ดหน้าติดตัวตลอดเวลา เขาบอกว่าฉันไม่ใช่เด็กแล้ว พวกเด็กผู้ชายที่โรงเรียนเอาแต่บอกว่าฉันตัวเหนียว แต่ฉันอาบน้ำทุกคืนนะ เสื้อผ้าฉันก็สะอาดอยู่ตลอด แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าใหม่มาทุกวัน เป็นเพราะเหงื่อสีขาวโง่ๆนี่ โอ้ทำไมมีเหงื่อสีขาวแล้วเนี่ย ฉันเช็ดมือกับผ้าเช็ดหน้าทุกครั้งที่มันออกมา แต่บางครั้งมันก็เช็ดไม่ออก ฉันก็เลยต้องกำผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ คิดถึงกับต้องมาบอกกับครูว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้ใครป่วยได้ แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย วันที่ 4 เมษา ในที่สุดก็มีคนมาคุยกับฉันแล้ว ลูซี่ที่อยู่ห้องเดียวกัน บอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับฉันมานานแล้ว เราจะกินมื้อเที่ยงด้วยกันพรุ่งนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันดีใจมาก หวังว่าแคทเธอรีนเพื่อนของลูซี่ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับฉันด้วยนะ
This is.
นี่ เหมือนไดอารี่ของโรสหรือเปล่าใช่ไหมเสียงอะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไร เด็กเราต้องหารูปเด็กแน่เลยใช่ไหมมันล็อกอยู่ มีอะไรให้ไหมครับ มีไหม
Why is there a picture of me?
เออจริงทำไมมีรูปโรสด้วยล่ะ ได้ไหมไม่ได้
Huh?
ว้าว เหมือนจะเป็นกับดักเลยครับ มีเค้กด้วย แล้วก็มีคริสตัลใช่ไหม คืออะไรอ่ะตุ๊กตาลิงเต็มเลย เราจะยังไม่แตะของบนโต๊ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เดินทัวร์ก่อนละกัน หมดแล้วดีกว่า ต้องแตะสินะ คริสตัลอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีทางคว้าได้ เรียบร้อย มืดตึบ
Playtime. You don't need that junk. Hey, my stuff!
อะไรครับเนี่ย ทำไมน้องมีรอยเย็บที่พุง คุณลิงปวดท้อง เขาอาจให้คริสตัลถ้าเธอช่วยเขาเอาอะ ต้องหาอะไรไปตัดเหงียม วิ น่ากลัว นี่เปิดได้ด้วย อะไรไหม ไม่มี เอ๊ะ ทางนู้นไปได้แล้ว วิคุณลิง เราไปทางนี้ก่อนแล้วกัน จิมมี่สตูม ต้องมีกุญแจสินะ โอ้ยอย่าเก็ตอาร์ตน่ากลัว อะไรบ้าง ปิดน้ำ ใครเขามาเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ครับเนี่ย มันเปลืองนะทำไม มีอะไรให้ไหม ไม่มี โอ้ย ทำไมรูปมันน่ากลัวจังวะ ห้องนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ เราอีกข้างหนึ่ง เป็นอะไรอ่ะ นี่ไง ล็อกเกอร์แน่นรูปภาพบนชั้นหนังสือโต๊ะที่มีของเต็ม ล็อกเกอร์แน่น ล็อกเกอร์แน่น โต๊ะที่มีชั้นหนังสือ ของเต็มคืออะไรวะ โอ้ my god ต้องหาตัวเลข 02 02 44 มี02กับ44อะไรนะโต๊ะ เดี๋ยว ลืมล็อกเกอร์เน่นรูปภาพบนชั้นหนังสือโต๊ะที่มีของ0244โต๊ะไหนวะ โต๊ะไหนครับ0244ไปใส่ก่อนแล้วกันจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลืม0244โต๊ะที่มีของเต็มโต๊ะที่มีของเต็ม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ล็อกเกอร์เด่นรูปโอเคล็อกเกอร์ก็คือล็อกเกอร์ที่เราเปิดแล้วอิ้วๆข้างใน รูปภาพโต๊ะที่มีของเต็มคือโต๊ะไหนอ่ะ ไม่ใช่โต๊ะนี้หรอ นี่อะไรอ่ะ โอ้นี่ไง66หรือ99อ่ะ เอาว่ะ สิ่งที่ได้มาคือ กรรไกรว่ะ โอเค ห้องนี้ เคลียร์ ใครมาทำอะไรล่วง เป็นเด็กไม่ดีนะคะ โอ้ my god มีคนวาดรูปแบบรถแขวนคอด้วย
Oh, what the hell?
จริงมุดเหียวมุดเหียว ไม่วิ่งเลย ขนลุกขนลุกขนพอง ห้องนี้ล็อกโอเค น่ากลัวอาย คุณลิง กันไกรตัดกันไกรตัดฉับๆเฮ้ยนี่ไงไอ้ลูกข้างหน้า
You won't get the crystal by slicing open your friend.
โอ้ my gosh น้อง ลิงมีเลือดออกด้วย
You know how to play a doll, don't you? Again? What now?
ลูซี่ มีลูซี่ มีแท่นเปล่า ไม่ใช่ดูอันนู้นน่ะ อ่านไม่ได้ออก อันนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ได้เลยว่าเธอพบกับสถานที่เอ้าอ่านไม่ทัน สำหรับเล่นตุ๊กตา นี่ไงลูซี่ ซี่ไว้ตรงนี้ เห็นไหม โอเค เสียงอะไรวะอีดอาร์ตอีดอาร์ต ไม่อยากไปเลยอะน่ากลัว
Someone really went all out.
เอ้าทำไมรูปเรามีใครมาขีดค่า เอาเด็กใส่โอเค โรสรู้ไหมว่าห้องเนี้ยนะ ป๊าป๊าของโรสเคยเข้ามาแล้วด้วยแหละ ใส่มันหัวเราะอะไรนักหนาวะ ห้องท่าที่สอง แล้วตรงนี้ก็มีเหมือนกันคืออะไรอะ ไม่มีใครเป็นเพื่อนกับเธอหรอกแกขี้แพ้เอา นี่ว่าโรสปะเนี่ย นี่ว่าโรสหรือเปล่า อันนี้ดูไม่ได้ อ่านไม่ออก ไปไม่ได้อ่ะ อะไรครับเนี่ย ทางตัน นี่คืออะไร กล่องเมเกอร์ของลิฟต์ ที่กำลังล็อกอยู่อย่างหนาแน่น และตัวนี้ก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย ขนลุกขนลุก ผมขนลุก ไม่ได้ทำอะไรหรอเปล่าวะ น่ากลัว หรือมันคือหุ่น มันคือหุ่นครับผม หุ่นที่น่ากลัว นี่มันหุ่น มีอาหรือเปล่าวะ ใช่ไหม มันต้องใส่อันไหนวะ ไม่รู้หรอก ใช้หม้อชั่วไปหนึ่งที เอ้าประตูนี้ไปไม่ได้แล้ว ลูซี่กับแคทเธอรีนเหรอ หรือว่านั่นคือแคทเธอรีน ลองดูสิ
So you want me to play with dolls?
อันนี้ลูซี่ เฮ้ย นี่ไง ใช่ไหม แคทเธอรีน ใช่ แคทเธอรีน อุ้ย น่ากลัวจัดเสียงกระเสียงกรีดร้อง
Yeah, I get it. Fuck.
โอเค แสดงว่าอันนี้คือแคทเธอรีนกับลูซี่ แล้วกุญแจสีแดง ห้องของจิมมี่กับกุญแจสีแดงของเขา โอ้ my god คุณนะครับเนี่ยฉากนี้ เสียงอะไรอ่ะ พูดพี่คะเสียงอะไรคะ ใครมันหัวเราะอีกแล้วอ่ะ ไอ โอ้ my god ก็ว่าเสียงมาจากไหนลำโพงนี่เอง อย่าทำแบบอีธานนะกระโดดลงไปอ่ะ ข้างล่างจะมีอะไรกันคะ ตุ๊กตาว่ะ
God, this is so creepy.
จริง หลอนชะมัด ถูก ไม่ไปแล้วได้ป่าวะกลับเลยได้ไหม <laughs> เรากลับเลยได้ปะ น่า
No way.
ทำไมตุ๊กตาตอนนั้นเธอไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ไม่เนาะไม่มีเนาะ <laughs> มันจะเดินตามมาโคตรน่ากลัวเลย ทำไมห้องมันมืดจังวะเนี่ย ห้องนี้ป่ะวะ ที่มันมี3ตัว ใช่ อันนี้ ใส่ได้ปะโอเค ส่วน อันนี้ก็อ่านไม่ออกแล้ว อ่ะอันนี้น่าจะเป็น แคทเธอรีนได้ปะ ใช่ไหม อ่านก่อน ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนของเธอหรอกเลยขี้แพ้ อ่า ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาตัวนี้ท่านี้ เนี่ยส่งของขวัญ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น แคทเธอรีน โอ้ my god หัวเราะน่ากลัวอีกแล้ว ได้ตุ๊กตามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตุ๊กตาผมสีดำ เก็บหมด ผมว่านะเดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนั่นน่ะมันจะต้องมายืนอยู่กลางอีกแน่เลย เชื่อผม ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ อิว ไม่ได้ตั้งใจตกใจ ผมตกใจ เอ้ยคนมา ตัวไหนมันต้องอยู่ตรงไหนวะ ใจอ่ะ แล้วมันต้องอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวว่าอันนี้ น่าจะอันนี้ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายไหม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวล่าสุด ไงจุดไฟ
Seriously. Fuck you.
กุญแจ
Oh, she's dead. So sad.
ใครโทรมา
Jeez, Rose, you're still looking for the crystal? Fine, I'll help you out. Just take the elevator to me. Mommy might be upset that I'm helping you, though.
Who are you?
อิงใครวะ น่ากลัว ใช้ไม่ได้ไม่มีฟิลอีกเวรกรรม
ありがとうございます。お兄ちゃん。ありがとうございます。お兄ちゃん。